เลี้ยงพระกยาหารค่ำด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเสด็จแทนพระองค์ณหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระมหาธีรราชเจ้าผู้ทรงพัฒนาประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศโดยเฉพาะด้านศิลปะวัฒนธรรมทรงฟื้นฟูทำนุบำรุงวรรณคดีนาฏศิลป์และมีบทพระราชนิพนธ์ต่างๆมากมายซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นวรรณคดีชั้นสูงที่ทรงคุณค่ามาจนถึงปัจจุบัน จากนั้นเสด็จไปทรงวางพวงมาลาและบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณกรมการรักษาดินแดนซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อการทหารไทย ต่อมาในตอนบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาโดยสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถวายสักการะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณพระบรมราชานุสาวรีย์สวนลุมพินี